สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณนะคะ มากันที่วันถัดมาค่ะ มากันที่วันจันทร์ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกรานี้ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรสำหรับรักที่มีประเด็นนะคะ ถ้ารักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะ โอเคไหม เพราะว่าอันนี้สำหรับรักซ้ำเศร้ารักซ้อนรักต้องห้ามรักที่มีสถานการณ์ไม่ชัดเจนนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะมา จันจ๋าเรามาดูพลังงานหลักกัน พลังงานหลักของคุณต้องตัดสินใจแล้วค่ะ ตัดสินใจทำบางสิ่งบางอย่าง นิ่งเฉยมานานแล้วใช่ไหมเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเหนื่อยกับหลายๆเรื่องค่ะ ช่วงนี้งานเยอะนะ งาน งานดี งานดี งานเด่น แต่ว่าเหนื่อยมาก อืม สามถ้วย งานมีความสำเร็จดีนะ โอ้ อ่ะ จัน ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ การตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง ตัดสินใจเกี่ยวกับการทำงานหรือเปล่า หรือว่าการทำงานบางทีก็ต้องใช้ความเข้มแข็งบ้าง อยู่ในฐานะของการทำงานที่บางครั้ง มันมันเหนื่อยเหลือเกิน เราแบกรับอะไรไว้หลายๆอย่างดีเกินไปก็โดนเขาเอาเปรียบ ถ้า ไม่ดีก็โดนเขาว่าอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นคุณก็จะพยายามนิ่งๆนะคะ การได้ร่วมงานกับผู้ร่วมงานก็ทำให้มีความสุขดีแหละ มีการไปปาร์ตี้บ้าง ไปสังสรรค์ หรือคุณอาจจะต้องเอาโปรเจกต์เก่าๆที่เคยคิดเอามาทำใหม่นะ งานมั่นคงดีค่ะ การงานดีช่วงนี้มีเกณฑ์ของการไปไหว้พระขอพรทำบุญนะจ๊ะ ไพ่ของคุณค่อนข้างจะดี Judgment มาบอกว่าอะไรที่ผ่านมาเมื่อในอดีตสิ่งที่ไม่ดีเมื่อในอดีตจันทร์ที่มันผ่านมามันก็จะมันเหนื่อยหน่อยหนักหน่อย มันแบกรับไปเยอะ มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีได้ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆนิดนึง แล้วก็อย่าใช้ การตัดสินใจใดๆก็ตาม อย่าใช้ความแข็งกร้าว ความแข็งกร้าว คำพูดที่แข็งกร้าว ท่าทีที่แข็งกร้าวในการตัดสินปัญหา มันจะทำให้ปัญหามันบานปลาย แต่ถ้าคุณตัดสินใจจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งในเรื่องของการทำงาน แต่ใช้ความละมุนละม่อม อ่า ก็จะสำเร็จลุล่วงดีค่ะ การตัดสินใจนั้นถูกต้องแล้วค่ะ โอเคไหม อ่ะ ขออนุญาตอาจารย์ดื่มน้ำหน่อยนะ ไปทิศทางของความรักบ้างค่ะ ทิศทางของความรักค่ะ เหนื่อยกับความรักที่ผ่านมา มีความรู้แบกรับปัญหา แบกรับความเหนื่อย คุณมีเกณฑ์การตัดสินใจที่จะทักใครบางคนไปค่ะ เหมือน เหมือนถ้าสมมติว่าคุณเกิดความไม่เข้าอกเข้าใจกัน หรือต่างคนต่างเงียบหายกันไป หรือว่าต่างคนต่างก็ ก็อย่างเชิงซึ่งกันและกันอยู่นะ ใน อี พี เนี้ยดูแล้วเหมือนคุณจะต้องตัดสินใจทักทายเขาไปหรือไปหาเขากลับไปดีกับเขางอนง้อเขาพูดจากับเขาดีๆไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้ไม่คุณทำก็เขาทำนะคะอืมแต่ความรักให้ระวังเรื่องของรักซ้อนหรือรักสามเศร้าให้ดีนะคะถ้าคุณเข้าไปอยู่ในรักสามเศร้าหรือรักซ้อนรักต้องห้ามแบบนั้นน่ะมันก็ยังคงเป็นปัญหาอยู่นั่นแหละนะจ๊ะแล้วก็หรือเรื่องรักของคุณอาจจะพ่อแม่คุณไม่เห็นด้วยครอบครัวไม่เห็นด้วยกับความรักครั้งนี้คนไม่เห็นด้วยเพื่อนฝูงเอออึงติฉินนินทาหรือรักนี้ไม่ถูกต้อง เป็นรักซ้อนหรือเปล่ารักคนมีเจ้าของหรือเปล่านะคะก็ไพ่ของ judgment คือการปลดปล่อยทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ไม่ได้ได้ไม่ดีคือคุณจะทำอะไรหรือการตัดสินใจใดๆในเรื่องของความรักผลของการกระทำย่อมส่งผลในอนาคตของคุณทุกๆอย่างนะจ๊ะอืม มีคนเข้ามามีเกณฑ์ของคนเข้ามาอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะให้คุณได้พิจารณาไต่ตองหรือให้คุณได้รู้สึกว่าเราจะตัดสินใจเดินหน้าไปกับคนคนนี้ดีไหมเราทิ้งเรื่องรักของเก่าแล้วมุ่งหน้าไปกับคนใหม่เลยดีไหมหรือว่าเราจะกลับไปดีกับคนเก่าแทนอะไร อารมณ์ประมาณนี้แต่เกณฑ์ของการกลับไปดีกับคนเก่ามีเยอะมากอืม ตัดใจไม่ขาดแต่คุณก็จะต้องเคลียร์เหมือนคุณตั้งอกตั้งใจที่จะเคลียร์คือ พูดคุยให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าจะเอายังไงจะไปต่อจะพอแค่นี้จะไม่เอากันแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ อารมณ์แบบอารมณ์แบบต้องต้องทำอะไรสักอย่างฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว ในตอนนี้ <laughs> ไม่อยากนั่งเฉยๆอีกแล้วอะลุกขึ้นมาทำอะไรแล้วล่ะใช่ลุกมาทำเพื่อการกลับไปซึ่งการกลับไปนั้นคุณก็ไม่แน่ใจหรอกว่าคุณกลับไปไปขอโอกาสเขาเขาบางคนไปทักเขาแล้วเขาก็ยังงอนอยู่เลยยังไม่ยอมรับรักเรายังไม่ยอมคืนดีกับเราอะไรอย่างเงี้ยอืมนะจ๊ะต้องปรับความเข้าใจถ้าคุณไม่ปรับความเข้าใจคุณอาจจะสูญเสียรักนี้ไปโดย ถาวรก็ได้นะจ๊ะอืม สองดาบ หนึ่งดาบสองดาบค่ะ คิงถือดาบค่ะ ก็ระระระรัง แต่ก็รู้แหละก็รู้แหละในความรักความสัมพันธ์เนี้ยคุณรู้แหละว่าความรักมันจะไปในทิศทางใดจริงๆคุณก็รู้ว่าถ้าคุณได้ take action อะไรสักอย่างหนึ่งรักนี้ยังคงยังคงอยู่เพียงแต่คุณคิดว่าฉันไม่ผิดฉันไม่ผิดเธอต่างหากที่เธอผิดเธอต้องง้อฉันสิแต่ถ้าเขาไม่ง้อจะมีใครบางคนกลับมาง้อคุณหรือคุณต้องไปง้อเขานั่นแหละมีเกณฑ์ของการกลับมาเพื่อปรับความเข้าใจแต่ปัญหายังคงอยู่เหมือนเดิมค่ะ ปัญหาคืออะไรอ่ะคุณมีอะไรกับปัญหาในความรักครั้งนี้ปัญหาไม่แก้ที่ต้นเหตุปัญหายังคงเป็นปัญหา คุณต้องไปแก้ต้นตอต้นเหตุของปัญหาว่าปัญหานั้นคืออะไรแก้ที่ต้นเหตุจะได้ไม่เกิดปัญหาอีกแต่ถ้าไปแก้ที่ปลายเหตุปัญหายังคงเป็นปัญหาโอเคไหมคุณอาจจะดีลกับ อืมธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูลมเมถุนตุลกุมพฤษภอืม ธนูค่ะน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ อ่ะไปดูคนที่คุณรักกัน ไปดูคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นไงคนที่คุณรักชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ คนที่คุณรักไม่รู้ว่าใครนะถ้ามีหลายๆคนก็เอาคนเดียวที่คุณรักนั่นแหละชีวิตเขาเป็นไง เขาก็อยากคุยกับคุณนั่นแหละเขาอาจจะแค่งอนเขาอาจจะแค่ไม่ไว้ใจเขาอาจจะ มีความรู้สึกชีวิตเขาเป็นไงอ่ะชีวิตเขาก็ justice คุณอาจจะไปดูคนที่เขามีทะเบียนสมรสอยู่ในมือไหมหรือเขามีใครคาราคาซังอยู่ไหมชีวิตเขาก็ค่อนข้างเขาอยากมีคุณไว้แต่การมีคุณไว้เขาทำเขาแทงข้างหลังคุณไหมคนเนี้ยเขาพูดไม่จริงกับคุณเขาพูดปดกับคุณเขาไม่ซื่อกับคุณก็ได้นะ ลักษณะของ justice คือคือเราสองคนอะตอนที่อยู่ด้วยกันอาจจะมีข้อตกลงร่วมกันอยู่แล้วคุณกับเขาอาจจะคุยถึงข้อตกลงร่วมกันไว้แล้วแต่ในบางครั้งบางคนล้ำเส้นในข้อตกลงนั้นๆมาเลยทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์หรือเขาเองเนี่ยเขาก็อาจจะพูดไม่จริงหรอกพูดกับคุณนะพูดไม่หมดก็คือพูดปด คนพูดไม่จริงพูดไม่หมดพูดปดทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็ดูแล้วกันว่าเขาอาจจะมีทางเลือกเขาอาจจะมี สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นกับคุณไว้เพื่ออะไรทำไมเขาอยากมีคุณล่ะอืม ทำไมเขาอยากมีคุณ เขาโกหกคุณเพื่ออะไรโกหกขาวบางคนบอกว่าโกหกเพื่อให้ฝ่ายสบายใจการโกหกไม่ว่าจะโกหกเพื่อให้ฝ่ายสบายใจถ้าถ้าอยากให้สบายใจก็ไม่ต้องทำสิทำไมต้องโกหกล่ะนะว่าปะเอออ่ะ เขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่คุณรักเขาคิดยังไงกับคุณณตอนนี้ค่ะความคิดของเขาเขาคิดยังไงกับคุณคะ สิบแปดบวกค่ะเรื่องของสิบแปดบวกเรื่องของการกลับไม่ได้ไปไม่ถึงเรื่องของความรู้สึกที่ว่าบางคนแอบคบแอบคุยแอบแซบกันแซบเปล่าไม่รู้ หลังจากแซบกันแล้วทุกอย่างก็มีปัญหาตามมาค่ะต้องคิดต้องไตร่ตรอง เขาคิดยังไงกับคุณบางคนก็อยู่เพราะผลประโยชน์ไหมอยู่เพราะความช่วยเหลือไหมอยู่เพราะต้องอยู่ไหมอยู่เพราะอะไรอยู่เพราะกรรมไหมเพราะเขาเลือกไม่ได้นี่ถ้าเขาอยู่เพราะถ้าเขารักคุณจริงๆมันจะต้องไม่มีคนสามคนอยู่ในที่นี้ค่ะเขาแอบซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าเช็คภูมิหลังให้ดีก่อนเด้ออืม เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากมีคุณไว้เขาลืมคุณไม่ได้เขาบอกว่าเขารักคุณมากไม่ใช่ความรักหรือเปล่าความต้องการในเรื่องของเซ็กความต้องการความลุ่มหลงเขาอาจจะหลงเสน่ห์คุณหลงคำพูดคุณหลงอะไรในตัวคุณก็ได้หรือคุณไปหลงเขาก็ได้คุณอาจจะดีลกับมังกรค่ะ อ่ะหนึ่งอ่าสิบหกถึงสามสิบเอ็ดนี้ความรักของคุณจะไปในทิศทางใดคะ The Emperor ค่ะ คุณอาจจะดีลกับพวกราชการพวกอายุแก่ๆหน่อย ชอบ control ชอบขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก ชอบสั่งนู่นสั่งนี่เขาสั่งเราได้แต่เราสั่งเขาไม่ได้ ชอบควบคุมคนอื่นให้อยู่ใต้อานัตให้อยู่ใต้บังการบัญชาการของเขา เขามั่นอกมั่นใจมั่นหน้ามั่นตา นั่นแหละ เหนื่อยแหละ อ่ะ คุณคุณอาจใครควบคุมใคร เขากับคุณในความสัมพันธ์นี้ใครควบคุมใครคะ เป็นแรงปรารถนาที่มีกันแต่เป็นความรักที่มีคนอื่นมากั้นกลางค่ะ มีคนอื่นมา คุณก็รู้และเขาก็รู้ว่ามีคนอื่นมากั้นกลาง ปัญหาที่คุณอาจจะยังไม่รู้นิสัยใจคอเขาดีมากพอก็ได้นะ เขาอาจต้องการเราเพราะอะไร เพราะงาน เพราะสิ่งตอบแทนอะไรเป็นสิ่งตอบแทนอะไรเป็นผลประโยชน์ ให้ระวังการตัดสินใจของคุณดีๆและการเลือกให้ถูกนะจ๊ะ เลือกให้ถูก อืม เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรจากคุณ มิทราบ ต้องการรักค่ะ ต้องการขอโอกาสค่ะ เขายังบอกว่าไม่มีคุณแล้วเขาเจ็บเหลือเกิน เขาทุกข์เหลือเกิน เขาช้ำเหลือเกิน เขาอยากให้คุณกลับมาค่ะ เขาคิดถึงคุณมากเหลือเกิน Six of Cups รักเก่าที่บ้านเกิดกับคนเก่าๆค่ะ เขาหึงเขาหวง เขาขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก เขาคิดยังไงกับคุณ เขามองว่าคุณเจ้าชู้หรือเปล่า เขามองว่าคุณไม่เลือกเขาหรือเปล่า เขามองว่าเขาทุ่มเททุ่มกายทุ่มใจ เขาอยากให้คุณกลับมาค่ะ เขาไม่อยากทะเลาะกัน ไพ่บอกว่าเขาบอกว่าลืมเรื่องบาดหมาง ลืมเรื่องค้างคาใจได้ไหม สิ่งเก่าๆที่เป็นอดีตให้ปล่อยออกไปได้ไหม แล้วกลับมาคุยกัน กลับมาคบกัน กลับมารักกันเหมือนเดิมได้ไหม แล้วก็อะไรที่มันบาดหมางกันตอนนั้นน่ะ ก็ให้ทิ้งมันไปได้ไหม นี่คือสิ่งที่เขาต้องการ อ่ะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาจะฝากบอกอะไรคุณคะ ถ้าเขาฝากบอกคุณได้ เขาอยากฝากบอกอะไรคุณคะ ชัดเจนไหมเขาต้องการความชัดเจนค่ะ จะเอายังไง จะไปต่อจะพอแค่นี้ เรายังรักกันอยู่ไหม พูดคำว่ารักออกมา ถ้าเรายังรักกัน เราก็เคลียร์กัน แล้วรักที่เท่าเทียมกันค่ะ รักที่คุณรักเขาเขาต่างคนต่างรักกัน ไม่ใช่ต่างอีกฝ่ายหนึ่งทุ่มเท อีกฝ่ายหนึ่งวิ่งตาม อีกฝ่ายหนึ่งทำทุกอย่าง แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย สิบมีคนมีครอบครัวแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะ เขามีครอบครัวแล้ว เพราะฉะนั้นในความรักความสัมพันธ์นี้เรารักกันจริงหรือเป็นความรักจริงเหรอ ถ้าคนถ้าเขาบอกว่าเขารักคุณ แต่ถ้าเขามีครอบครัวแล้วน่ะ เขาไม่เลิกกับครอบครัวมาเอาคุณเนี่ย เขารักคุณเหรอ เขาหลอกคุณไปวันๆปะ หลอกคุณเล่นๆ ใช้คำพูดที่ เรียกว่าหลอกล่อเราให้อยู่ในตรงนี้ เพราะว่าถามว่าถ้ารักกันเขาเรียกว่าจับปลาสองมือสิ ใครบางคนมีครอบครัวแล้ว แต่ก็ไม่เลิก เขาอยู่กับครอบครัว แต่เขาก็ไม่มีรักครั้งใหม่ จับปลาสองมือ อ่ะ ขอไพ่แนะนำให้คุณห้าใบค่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ The Sun ค่ะ มีความสุขได้ ทุกๆสิ่งทุกอย่างมองทุกๆสิ่งทุกอย่างรอบตัวอย่างมีความสุขค่ะ ดื่มด่ำกับสิ่งที่คุณมีค่ะ อย่าโฟกัสกับจุดเล็กจุดน้อย คนเรามีทั้งอารมณ์ขึ้น อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี มีทั้งสิ่งที่สมหวังและผิดหวังในชีวิตของคน ก็ The Magician คุณจะปรับตัวได้นั่นแหละ ปัญหาของคนเก่าๆไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวก็กลับมาทะเลาะกันกี่ครั้งแล้วล่ะ แต่ว่าให้มองถึงความเป็นจริงด้วย ถึงจะกลับมาแล้ว มันก็จะเป็นแบบเดิมไหม รักซ้อนค่ะ รักซ้อน รักต้องห้าม รักที่ต้องปิดบังซ่อนเร้น มีเกณฑ์ของความลับของคุณที่เปิด ที่มีความรักซ้อนจะถูกเปิดเผยด้วย ให้ระวังจุดจุดนี้ ไพ่บอกว่าราย The Sun มีความสุข The Sun The Magician คุณอาจจะไปดีลกับคนฉลาดก็ได้ คนที่จับปลาสองมือสามมือ คุณอาจจะเป็นแค่ทางเลือกของเขา ไม่ใช่เป็นตัวจริง ตัวสำรอง ถ้าตัวจริงไม่เจ็บ ตัวสำรองจะไม่มีค่าเลย โอเคไหม คุณอาจจะดีลกับ Moon The Moon ราศีมีนค่ะ แล้วก็น้ำกรกฎมีนพิจิก โอเค เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ขอให้คุณโชคดีตัดสินใจดีๆด้วย สวัสดีค่ะ